ไปเอามาไปเอาที่ไม้กวาดมา
นี่ใส่ชุดหล่อเลยนะ ว้าเลย
เออเก่ง
ไปช่วยแม่ช่วยแม่ก่อนวิ่งปู๊ดมาเลยครับ
เก่ง เออเก่งมากลูกเก่งเก่ง ไปไปค่อยๆถือลูกค่อยๆถือ
ตื่นดีหรือยังคน
ไหวไหมไหวไหม ไปไปกวาดไปกวาดไปกวาดไป
ช่วยแม่กวาดโอ้ยคุณช่วยแม่กวาดร้านกวาดร้านยังไง
เก่งเก่ง
มามา มาเลย
ไหวไหมลูกไหวไหม อ้าว
จับดิ
แม่ไปช่วยดิแม่วางไปช่วย
จับบ้างสิ
เลอะเลอะหมดมือจับกันเลย
กวาดกวาด
อ่า
เก่งมาก กวาดโอ้
ขยันอย่างนี้วะเนี่ย
ย
อ่ะช่วยแม่กวาดร้าน
ไปกวาดตรงไหนอีกไปกวาดตรงไหนอีก
จ้างแรงงานเด็กมาทำงาน
กวาดตรงไหนอีก
แม่บอกมาร้านต้องช่วยกูทำงาน
จ้างแรงงานเด็ก
กวาดตรงไหนอีกไปมันมีกี่ที่เข้าไป
ที่นี่มีทั้งคนแก่และเด็กนะทำงานอยู่
โอ้ยตัวนั้นมันแคบเข้าไม่ได้เลย ไป
เออ อ่า
นี่ขวดอะไรเนี่ยขวดน้ำยาอะไรเนี่ย
เด็กอะไร
กินออก
ขวดน้ำยาอะไรเอามาจากไหน
มันติดมาจากไหนไม่รู้
น้ำยา
ไม่ใช่ของป้านกเหรอ
อ้าวไม่ใช่ของใคร
แสดงว่าติดมาตั้งแต่ร้าน
มาจากบ้านหรือเปล่า
ฮะ
ติดมาตั้งแต่ร้านพวงมาลัยแล้วล่ะ
จากร้านของเขาเออ อะไรวะเนี่ย
น้ำยาทาเล็บป่ะ อ้าวกวาดร้านกวาดร้านเอาไปกวาดในร้านสิ
ไปกวาดกับพ่อด้วยไปร้านพ่อร้านพ่อ
ยาล้างเล็บหรือทาเล็บไม่ใช่เหมือนกาวเลยว่ะ เป็นหลอดไหม
จะกวาดตรงไหนครับเอ๊ะกวาดตรงไหนดีนะน้องไบร์ทจะกวาดตรงไหนดีนะ เอ๊ะ กวาดในร้านพ่อสิครับไปกวาดตรงนั้นทำไมอ่ะ
สั่งผิดสั่งผิดแค่13
น้องไบร์ท แม่กวาดตรงไหนไบร์ทถาม
จะไปกวาดที่ร้านพ่อไป ร้านพ่อไป ไหนร้านพ่ออยู่ไหนไปกวาดสิ
ยุพามาช่วยเอารถเข็นออกดิ ไม่กวาดแล้ว
ไปไปไปกวาดตรงไหนอ่ะกวาดตรงไหนเออชี้ชี้อ่ะไปไป อ๋อกวาดตรงนี้อ่ะเข้าไปเข้าไป ไปไป อ่ะกวาดให้เรียบร้อยอ่ะไป
ล่างแม่เด็กกวาดร้านก่อน คนเรายังไม่ได้กวาดเลยนะวันนี้มากันเร็วเหลือเกิน
อ้าว แค่นี้เหรอเจอของเล่นที่ถูกใจแล้วเจออย่างอื่นแล้วไม่ทำแล้ว
ไม่ได้กวาดร้าน อะไรมา
แต่รู้ว่าให้ทำอะไรอ่ะไปเก่งมากอ่ะไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา
ทำก่อนคนไม่ได้กวาด
ไม่ทำแล้วเหรอ เอาไปเก็บไปไปเก็บที่เดิมไหม
มานี่เราไม่ต้องไปกวาด
ไบร์ทครับเล่นไฟพ่อร้านพ่อ ไบร์ทไม่กวาดแล้วลูกมากวาดสิลูก
ปลั๊กไฟก็เข้า
เราก็ทำได้แล้วไงแค่นั้นน่ะ
อ๋อไม่มีน้ำ ช้างตัวนี้ที่เล่นประจำ
นี่ไม้กวาดอยู่นี่ป้านกนี่ไม้กวาดเขาไม่เล่นแล้ว
ช้างขาลูก
อ่ะแม่ไปแนะนำร้านไป
โอ๊ย โดนหัวลูกไงบอกให้วางอีท่าไหนเนี่ย
โดนหัว โดนหัวลูก
เออเอานั่นขึ้นอีกแล้วเนี่ย
ดำ ยังไม่ได้ดันประตูขึ้นเลยเนี่ย
ไปไปไป ลูกนะ ไม่เอาด้านหนักลงไม่เอาด้านหนักลงโป๊กเลย อืม หรือให้มั่นใจก็ให้นอนกลางกลาง
เดี๋ยวเปิดร้านไม่เสร็จเลย ยังไม่ได้ดัน
ไป
ไปครับ
อ่ะพี่ชมพู่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ๋อครับพี่